อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปหาคอลเลกชันให้มันได้ครบตามนี้แบบฟรีๆกันด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีนักเตะพวกไหนบ้างนะครับที่เราสามารถเอาไปย่อยแล้วก็เอาไปแลกทิ้ง หรือเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นได้อ่ะไปดูกันครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีทุกคนเลยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่เอ่อคอลเลกชันกันบ้างนะครับผมเนาะในส่วนของคอลเลกชันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าบางคนน้องๆบางคนนะครับผมที่แบบว่าคอลเลกชันเนี่ยยังไม่ครบนะครับผมนะแล้วก็เอ่อเกิดการไม่ไม่เข้าใจนะครับผมนะกับการเก็บคอลเลกชันหรือว่าการสะสมพวกนักเตะคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาไปหาคอลเลกชันด้วยนะครับผมพวกนักเตะตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกตรงนี้นะครับว่ามันต้องไปหาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะของผมก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าหากว่าคอลเลกชันครบแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ากลุ่มนี้นะครับครบแล้วนะฮะก็จะได้เพชรแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งเตะเก้าสิบสองบวกนี่นะครับผมนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่จากการสุ่มนะครับผมนะหรือว่าการเปิดการ์ดต่างๆนะครับแล้วก็ได้มานะครับผมซึ่งต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเราได้มาแล้วเนี่ยไม่ให้ขายนะครับผมเพราะว่าถ้าหากขายไปแล้วเนี่ยไอ้ติ๊กถูกเนี่ยมันจะหายไปเลยครับซึ่งถ้าหากว่าเราได้มาแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงนะว่านักเตะคนไหนที่เอาไว้แลกได้นะครับแล้วก็นักเตะพวกไหนที่เอาไว้เก็บนะครับผมนะให้คอลเลกชันเรามันเต็มนั่นเองนะครับผมอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราเก็บครบแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะได้เพชรแดงตรงนี้นั่นเองนะแค่ก็แค่เพชรแดงนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมนะดีขึ้นมาหน่อยนะอันนี้คิดว่าน่าจะได้กันทุกคนนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสายไหนเนาะเออไม่ว่าจะเป็นพวกสายฟรีหรือว่าสายเติมสายพาร์ทอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นั้นผมคิดว่าได้กันทุกคนแล้วเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็พอที่จะรู้วิธีการหาเพชรแดงกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าหากครบแล้วเนี่ยนะครับผมนะเราก็ต้องมารอกันเนาะที่ สามสิบ วันนะครับผมนะแล้วตรงนี้มันก็จะเปิดให้เราแลกนั่นเองนะครับผมนะหรือว่ากดเคลมฟรีตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าหากว่าใครครบตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รอรับได้เลยนะครับอีก สามสิบ วันนะฮะสำหรับนักเตะหนึ่งร้อยตรงนี้นะครับบางคนที่ยังไม่ครบเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปหาก่อนละกันตรงนี้นะครับตรงนี้นะนักเตะหนึ่งร้อยนี่ได้มาจากตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ ในที่แรกเลยนะครับผมแล้วก็จะอยู่ตรงในแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับในแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับใครที่มีอะไรเยอะๆเนี่ยนะครับผมนะก็เอามาแลกได้นะครับซึ่งเราก็เก็บให้มันครบสิบเอ็ดตัวนะซึ่งในตรงนี้นะครับก็จะมีนักเตะหนึ่งร้อยบวกเนี่ยให้เรามาเก็บอยู่นะครับผมแล้วก็ในที่ต่อมานะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่เติม Star Pass นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผมนะไม่ว่าจะเป็นผมนะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าหรือว่าสามสี่เก้าก็ดีนะครับผมนะแต่ถ้าหากว่าเติมที่ร้านแล้วเนี่ยมันก็จะถูกกว่านั้นไปอีกนะครับผมอ่ะซึ่งใน pass เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับอ่ะเนี่ยครับผมสำหรับนักเตะหนึ่งร้อยบวกตรงนี้นะครับผมมีอยู่หกตัวนะครับลองไปนับกันดูได้เลยอ่ะอยู่ในนี้มีหกตัวแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในแลกเปลี่ยนอีกด้วยนี่นะครับผมอ่ะก็มาแลกเปลี่ยนไปกันดูก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะอ่ะ อ่ะโอเคครับผมถ้าหากว่าขึ้นติ๊กถูกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ขึ้นติ๊กถูกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่แนะนำให้ขายนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ติ๊กถูกสีเขียวเนี่ยมันจะหายไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านักเตะพวกไหนนะครับที่เราไม่ต้องเก็บนะครับผมให้เราที่เราสามารถเอาไปแลกได้นั่นเองนะเอาไปแลกเปลี่ยนหรือว่าเอาไปทำอะไรเอาไปย่อยอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับผมนะเอาไปทำได้เลยแต่ว่ามันจะมีนักเตะที่ห้ามเอาไปใช้อยู่นะครับผมนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกติ๊กถูกนี้มันจะหายนะมันก็คือนักเตะที่มีค่าพลังเก้าสิบสองบวกขึ้นไปนั่นเองเนาะแล้วก็ไอ้เจ้าเก้าสิบบวกตรงนี้นะครับแต่ไอ้ตรงนี้มันไม่น่ายากนะตรงนี้ไม่ไม่ยากครับผมอ่ะตรงนี้ก็ไม่ยากด้วยนะครับผมนะก็จะมียากแค่ตรงนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีนักเตะพวกไหนบ้างนะครับที่เราสามารถเอาไปย่อยแล้วก็เอาไปแลกทิ้งหรือเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นได้อ่ะไปดูกันครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้ามาที่ทีมของเรากันก่อนนะครับผมอ่าโอเคครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับนักเตะที่สามารถเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นได้นะครับผมนะหรือว่าเอาไปย่อยเป็นอะไรก็ได้นะครับผมอ่ะหนึ่งเลยก็จะมีพวกนักเตะที่เนี่ยครับผมค่าพลังที่ไม่เกินเก้าสิบนะครับผมนี้นะครับไม่เกินเก้าสิบนะครับ โอ วี อาร์ ไม่เกินเก้าสิบนะครับสำหรับนักเตะพวกนี้นะครับเอาไปแลกเอาไปย่อยได้ตามสบายเลยนะครับผมไม่ต้องเก็บไว้นะครับส่วนนักเตะที่เราจะเก็บไว้นะครับก็คือนี่ครับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยนะครับตรงนี้ครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับผมนะแล้วก็อ่าพวกนักเตะพวกนี้นะครับผมนะอ่าอย่างอย่างเจ้ากักโปตัวนี้นะครับผมมันก็ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยมันเก้าสิบเก้านะเออเท่ากับคนนี้เนาะซึ่งนักเตะพวกนี้ยังไงเราก็ต้องเก็บไว้อยู่แล้วเพราะว่ามันขายไม่ได้ เออ เออจริงโอเคสำหรับพวกนี้นะครับผมนะก็ให้เก็บเอาไว้แล้วกันเพราะว่ายังไงถึงเราไม่เก็บไว้มันก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าหากว่าจะไปแลกทิ้งหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็น่าเสียดายอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับนักเตะที่ไม่ควรเอาไปขายแล้วก็ไม่ควรเอาไปแลกทิ้งนะแต่ถ้าขายได้ก็ขายไปเถอะนะครับผมเพราะว่ามันเยอะจริงๆอ่ะโอเคแล้วก็อ่ะอีกทีนึงนะครับสำหรับพวกนักเตะที่มี วี อาร์ ไม่เกินเก้าสิบเนี่ยนะครับผมแบบนี้นะฮะหรือว่าเก้าสิบว่าแปดสิบเก้าพอดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไปแลกเอาไปใช้เอาไปย่อยได้เป็นได้เลยนะครับผมประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปหาคอลเลกชันให้มันได้ครบตามนี้แบบฟรีๆกันด้วยกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะเผื่อแบบว่าจะไปหากันดูนะครับผมอ่ะมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวพาอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเลยนะเผื่อแบบว่าบางคนได้ตัวซ้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็นับอยู่ดีนะมั้งมันก็นับอยู่แหละมั้งประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวที่ไปหานั่นก็คือ และที่จะมาหานะครับนั่นก็คือกิจกรรมทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะหรือว่าฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับผมนะการแข่งขันฟุตบอลโลกนั่นเองนะอ่ะซึ่งถ้าเรามาในโหมดนี้แล้วเนี่ยนะครับผมที่จะมีให้เราหาเลยนั่นก็คือตั้งแต่ระดับมืออาชีพขึ้นไปนะครับผมถึงจะหาได้นะเพราะว่าเพราะว่ามือใหม่แล้วก็มือสมัครเล่นกึ่งมืออาชีพนะครับมันจะไม่มีนักเตะมาให้เรา มันจะไม่แถมนักเตะให้เมื่อเราเล่นจบนั่นเองนะลองเข้าไปดูได้อ่ะสมมติว่าเป็นกึ่งมืออาชีพนะอ่ะไปดูกันที่ของขวัญครับผมอ่านี่ครับผมมันก็จะแจกเราก็แค่เป็นอ่าโทเค็นเท่านั้นเองนะนี่ตรงนี้ครับมันก็แจกเราเป็นแค่โทเค็นเท่านั้นเองแต่ผมแนะนำให้มาเล่นนะสำหรับใครที่ยังไม่ไม่ไม่ขึ้นสีดำแบบเนี้ยมาเล่นนะครับเพราะว่ามันจะได้สองร้อยแปดสิบนะแต่ถ้าหากว่าเอามาเล่นครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้แค่เท่านี้เองนะถ้าหากว่าเราชนะนะอ่ะมันจะได้น้อยนะฮะก็เนี่ยถ้าหากว่าเราชนะครั้งแรกเนี่ยเราจะได้แต้มเราจะได้โทเค็นเท่านี้ประมาณนี้นะแต่ถ้าหากรอบแต่ถ้าหากรอบหน้า <laughs> แต่ถ้าหากรอบหน้าที่เรามาเอามาทำอะนะมันก็จะได้แค่นี้ห้าสิบหกอ่ะเนี่ยตั้งแต่มือใหม่สมัครเล่นมืออาชีพเลยอ่ะก็ถ้าหากว่าตั้งแต่ระดับมืออาชีพแล้วก็ world class ตำนานขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะให้เรานะเตะเก้าสิบเก้านะนี่มาดูกันที่ของขวัญครับนี่ไงว่าเราแต่เราต้องชนะเท่านั้นนะข้อแม้ก็คือว่าเราต้องชนะได้แชมเปี้ยนเท่านั้นนะครับเราถึงเออเราถึงจะได้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า บวกตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็แนะนำว่าให้มาเล่นตรงนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่คอลเลกชันยังไม่ครบนะฮะใครที่อยากตามล่าหาคอลเลกชันนะครับผมก็มาเล่นตรงนี้ให้ชนะละกันส่วนถ้าหากใครที่จะเล่นเอาโทเค็นนะครับผมนะเห็นไหมสำหรับของเนี่ยที่ถ้าโหมดเนี่ยที่เราชนะไปแล้วเนี่ยนะครับผมตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำแล้วรอบหน้าเราก็จะไม่ได้แล้วนะครับซึ่งเราก็จะได้เป็นอ่าตรงได้น้อยลงมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้ยังได้อยู่นะครับถ้าหากว่ามันยังขึ้นแสงๆแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำแบบนี้แล้วคือเรารับไปแล้วก็คือได้แค่ครั้งเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดิว่าในตำนานมันให้อะไรบ้างผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะอ่ะในตำนานก็จะให้ เก้าสิบเก้า บวกเช่นกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะได้มา หกร้อยสี่สิบไอ้แต่ตรงนี้เราต้องมาตามล่าแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้น่าเก็บมากเลยครับสำหรับโทเค็นนะเพราะว่าเดี๋ยวโรนัลโดจะเข้ามาแล้วนะน่าจะอาทิตย์นี้แหละนะครับอ่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยแหละนะครับผมโรนัลโดจะมาละเดี๋ยวเราก็ไปทำการตามล่าโรนัลโดกันนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะมาหานะครับผมก็ใครที่ยังเล่นตรงพวกนี้ไม่ผ่านหรือว่ายังไม่ได้เล่นนะครับก็มาเล่นด้วยนะเพราะว่ามันจะให้โทเค็นเราเยอะด้วยนะครับถ้าหากว่าเราชนะนะ อ่ะโอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับผมกลุ่มนักเตะแล้วก็ตรงนี้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการหาทางด้านของคอลเลกชันนะส่วนในตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันได้ยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องมีทั้งสี่คนนี้แล้วก็มีทั้งสี่คนนี้เลยนะถึงจะได้นะครับเออประมาณนี้นะครับเพราะว่าในอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยในตรงเนี้ยเขาเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าต้องมีทั้งด้านบนเนี่ยต้องสะสมนักเตะด้านบนสี่คนนะครับผมประมาณนี้ก็ถึงจะมาแลกตรงนี้ได้นะแต่ไอคอนตรงนี้ครับผมน่าสนใจอยู่นะครับมันจะใช้มันจะใช้นักเตะหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมนะในอีเวนต์นะสามคนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันต้องใช้อะไรซึ่งจะแลกมาเป็นเฮ้ยซึ่งจะแลกมาเป็นนักเตะนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดนะครับมันจะคุ้มไหมล่ะถ้าหากว่าเรามีสามคนตรงนี้มันดีกว่าหรือเปล่าแล้วเราจะมาแลกตรงนี้มันได้แค่ตรงนี้เองมันจะคุ้มอะไรวะอ่ะแต่ยังไงเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับว่าวิธีการหาไอ้นักเตะหนึ่งร้อยเจ็ดตรงนี้ให้ครบสามคนแล้วกันนะอ่ะสรุปแล้วเนี่ยนะครับผมใน part เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้นับนะครับแต่ว่าเขาจะนับในนี้แทนนะครับผมสำหรับนานหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะมันก็จะอยู่ในนี้นะทุกคนในรางวัล FIFA World Cup ตรงนี้นะครับผมนี่รับรางวัลพิเศษนะครับเข้าไปเลยอ่ะโอเคก็จะเป็นเนี่ยฟันเพอร์ซี่นะครับผมนะแล้วก็ในกลุ่มต่างๆเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นซีดานแล้วก็เป็นชาบี้อลองโซอะไรตรงเนี้ยนะครับผมนะซึ่งมันก็จะนับเป็นอันนี้ทุกคนให้เราเก็บตรงนี้สามตัวนะครับไอคอนตรงนี้นะซึ่งผมเก็บไปได้แล้วนะหนึ่งตัวอ่ะประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตรงนี้อีกนิดนึงนะทุกคนกันกันทุกคนหลงป่านะกันเพื่อนๆหลงป่านะน้องๆทุกคนนะคือตรงนี้อย่าเพิ่งไปหวังมันแล้วกันเนี่ยเนี่ยเอ่อสำหรับไอคอนตรงนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามนะถ้าจะเป็นกลุ่ม B กลุ่ม เอ บี หรือว่ากลุ่ม ซี ดี หรือว่ากลุ่มกลุ่ม อี เอฟ เนี่ยนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะสำหรับช่องตรงนี้นะให้เราไปโฟกัสเดินเอาไอ้เจ้าอ่าตำนานหนึ่งร้อยเจ็ดตรงนี้ก่อนครับสุดปลายทางก่อนนะอ่ะโอเคแล้วก็เวลาที่เราเดินแต้มแล้วกันเนาะเวลาที่เราเดินแต้มเนี่ยเดินแต้มพวกนี้นะครับผมไม่ไม่แนะนำให้ทุกคนนะแยกไปแยกขึ้นบนหรือลงล่างนะไม่ไม่แนะนำให้แยกนะผมแนะนำให้เดินตรงไปเอาตำนานเท่านั้นนะครับผมอ่าเนี่ยไม่ไม่ต้องไปแยกเลยนะทุกคนนะมันก็จะได้แบบแล้วเราเดินตรงไปเอาตำนานอย่างเดียวเลยเพราะว่าไอ้นักเตะพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเราเดินไปเอามาเนี่ยมันก็ไม่มันไม่คุ้มอยู่แล้วเพราะว่ามันขายไม่ได้เออเราก็ไม่ต้องเดินแยกไปเอาแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปทิ้งแต้มของเราเปล่าๆด้วยนะฮะอ่ะให้เราเดินตรงมาเอาตำนานก่อนเลยให้เราเดินตรงมาเอาตำนานก่อนเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับไม่แนะนำให้แยกไปเอานะประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับตรงนี้นะก็ในส่วนของถ้าหากว่าเราเดินไปแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะเอ่อมีมันก็จะแจกพวกนักเตะพวกนี้มาให้เราด้วยมันแจกค่อนข้างได้เยอะเลยนะมันมีแปดสิบบวกด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนเออมันได้โทเค็นด้วยอ่าเนี่ยครับผมอย่างตรงนี้ก็ได้เจ็ดสิบบวกมาแล้วก็เริ่มอ่านี่เจ็ดสิบบวกได้มาอีกแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับผมนะก็เริ่มจะได้แปดสิบบวกแล้วนะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแปดสิบบวกทั้งหมดเลยอ่าเนี่ยก็จะเป็นแปดสิบบวกต่อไปเลยนะครับผมประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาในส่วนของทางด้านโทเค็นกันบ้างดีกว่าอ่ะโอเคนะครับผมนะในส่วนของคอลเลกชันก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับ การมาอัปเดตในวันนี้นะครับผมนะสำหรับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีนี่นะครับผมนะนักเตะมันก็จะมีโรนัลโดแล้วก็มีเนย์มาร์เนี่ยนะครับผมเข้ามาเลยนะเดี๋ยวมันจะมีเข้ามานะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตรงนี้นะครับเอ่อนั่นก็คือตรงรางวัลโบนัสใช่ป่าวะเออรางวัลโบนัสครับผมนะครับผมเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราลุ้นตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งอยากให้ทุกคนครับผมนะดองโทเค็นเก็บเอาไว้นะครับผมนะเผื่อจะแลกนะครับผมแล้วก็เก็บเพชรเอาไว้ด้วยซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้วิธีการหาเพชรแล้วก็วิธีการหาโทเค็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละว่าถ้าหากว่าใครที่อ่าสำหรับซีซั่นนี้หรือว่าอาทิตย์นี้ก็ให้ให้ดองไปเลยให้ดองไปจนกว่าที่โรนัลโดจะเข้าเนาะเพราะว่าโรนัลโดนี่ก็อาจจะเอามาใช้ได้แล้วก็อาจจะเก็บเอาไว้ขายได้ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่านะอาจจะออกได้เยอะนะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะดองโทเค็นกันเอาไว้เยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งอ่ะที่ดูคลิปตอนนี้แล้วก็วันนี้นะครับก็เริ่มเก็บไปได้เลยนะเริ่มเก็บโทเค็นไปได้เลยนะครับผมเผื่อเราจะดวงดีนะจะได้แบบเนี้ยนะครับผมนะซึ่งเห็นหลายๆคนนะครับก็ได้กันด้วยแล้วผมก็เป็นอีกคนนึงนะที่ยังไม่ได้เหมือนกันนะโอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นและเอาให้ได้นะครับทุกคนมานี้ แล้วก็พวกคอลเลกชันนะครับมันก็จะอยู่ในพวก Star Pass ด้วยนะครับสำหรับใครที่เติมนะครับผมก็ได้อยู่แล้วนะครับผมพวกนี้มันก็จะอยู่ใน pass ให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็แนะนำว่าให้ซื้อ pass นะครับผมนะให้ซื้อ pass ทุก pass เลยก็ได้นะครับผมมันก็จะอยู่ใน pass ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมต่อให้อีกเรื่องนึงก็แล้วกันนะครับผมนะเมื่อกี้เราพูดกันถึงในเรื่องการหาโทเค็นเนาะแล้วก็พวกแต้มการที่จะไปเดินไปเอาอ่าไอคอนหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ป่ะเออโอเคแล้วก็ในส่วนของโทเค็นนะในส่วนของโทเค็นนะเดี๋ยวพาไปดูนะโทเค็น เนี่ยนะครับผมพูดถึงโทเค็นนะครับที่เราจะเก็บเอาไว้แลกโดเนาะเดี๋ยวพวกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บกันเลยน่าจะทันอยู่นะโทเค็นนะครับหนึ่งเลยก็จะอยู่ใน part อยู่แล้วนะครับต่างๆนะน่าจะอยู่ในทุก part เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น part กองหลังกองหน้ากองกลางอะไรอย่างงี้นะครับมันก็จะมีมาให้เออนี่มันก็จะมีพวกแต้มมาให้เราด้วยนะครับมันก็จะมีแต้มมีโทเค็นอ่ามีแต้มมีโทเค็นนะครับอยู่ใน part ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น part กองหน้ากองกลางกองหลังนะอ่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่จะมีโทเค็นแล้วก็มีแต้มให้เราเก็บเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลโลกอ่าในส่วนของฟุตบอลโลกผมน่าจะมันน่าจะมีเฉพาะแค่โทเค็นนะอ่ะสำหรับโทเค็นก็จะอยู่ในบอลโลกด้วยนะครับผมนะใครที่อยากจะมาเก็บโทเค็นนะครับก็จะประมาณนี้นะกันนะเออแล้วก็มันจะอยู่ในแลกเปลี่ยนด้วยทุกคนนี่นี่อยู่ในตรงแลกเปลี่ยนนี้นะครับผมอ่านี่ครับผมมันก็จะมีโทเค็นแล้วก็มีแต้มด้วยนะครับตรงนี้นะครับโอ้โหพันห้าตรงนี้ก็ สามพัน แล้วนะเนี่ยเพราะแค่ตรงนี้นะครับ สามพัน แต้มแล้วนะก็อย่าลืมหาอะไรมาแลกกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็สำหรับคลิปการหา คอลเลกชันแล้วก็การหาโทเค็นนะครับแล้วก็แต้มนะครับประมาณนี้เนาะอัปเดตอ่าในช่วงกลางๆของกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับผมนะว่าเราจะควรทำอะไรยังไงบ้างเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าอ่ามีอะไรดีๆนะครับผมเราก็จะหามาแนะนำให้อีกกันแล้วกันนะครับผมน่าจะเป็นการหาเงินหรืออะไรต่างๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเนาะก็หากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เฮ้ย เอ็ง เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม